Don't ask me what I've been doing. Watch the whole summer go by. Feel like I haven't made a move yet. Say I've been on some small shit. The beats you couldn't write to. Pass them all on over. Let me try. I know you like to.
ผิดร้านก่อนเดินออกเลย พี่พาหาร้านไม่เจอ
อ๋อห้อยลงมา เฮ้ยร้านของเรา
เขียนคำว่าอะไรดีอ่ะ
เขียนชื่อไอจี
เอา Merry Christmas หนึ่ง
แจกไอจี
แจกไอจี สวยพอ
มันคือปิงปองอ่ะ ดีนะไปเจอไอ้นี่ถ้าเราต้องมานั่งพ่นลูกปิงปองนี่คือ เราต้องมาทำกาวติดอันนี้
ถ้าไปใช้ลูกปิงปองนี่
เอาเรื่อง
นี่ติดได้เลยใช่ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
ไอ้นี่กาว
ไออยากวาดอะไรวาดเลย เปิดโอกาสให้ได้สร้างสรรค์เขียนอะไรอีกดี
เปิดโอกาสให้ได้สร้างสรรค์
มันไงเนี่ย ให้พาตัดต่อกัน
แกะเอาแนวออกได้มั้ง เอาจริงๆแกะเอาแนวออกได้มั้ง
What has happened to you kids? Have you forgotten the meaning of Christmas?
No, Father, it's just that things are different now than when you were a boy. This is nineteen fifty-three.
You don't really mean that.
Certainly I do.
Oh, boy!
นี่เรากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ของแกทำไมเนื้อมันดูแบบปังอ่ะ
มันแพงกว่าจากที่นี่
คุ้มหัวทอง
เราไปดูอะไรกัน
มัวซั่ว
อยากได้ต้นคริสต์มาสปลอม
มัน
อันที่เป็นแหวนอันเล็กๆอ่ะ
อ๋อที่มันเป็นเส้นบาง
ใช่ที่เป็นเข็มๆอ่ะ
ๆโอ้
ทำไมถึงมีป้าย
อยากจัดแบบนี้อ่ะ
ซื้อแก้วไวน์ไหม
Sweet shine.
อืม That's damn good.
วันนั้นกินรสเหล้าใช่ไหมอร่อย กินไม่หมดเลย นูเทลล่านมข้นอ่ะต้องการอะไรอีกอ่ะ
เออ มันคือ best อะเหมือนไอ้ไอ้อะไรเมื่อวาน <laughs> ถ้านางได้ชิ้นเนี้ยนะเกิดใหม่ ซอมบี้ก็สู้ไม่ได้
กินทีนี้วันละค
But, Father, it's at least fifty miles up there.
You can buy a tree for a couple of bucks, Dad.
Now that's what I'm talking about. All you kids can think of is buy, buy, buy.
กาแฟดำนี่มันดีจริง น้องผอมจังเลยอ่ะ เขาซื้อดีไหมอ่ะ น่ารักมาก มิสเตอร์ซานต้า
ไม่แล้วนี่มันวิ่งเองได้ปะ
ไม่ได้ มันต้องมีราง
ได้ว่ะมีสวิตช์มันต้องใส่ถ่าน
ำเอาไหม
เอา
หรือว่าเราเอานี้โอ s คูลหน่อยแต่ว่าเลิศ อ่ะงั้นเอานี้ด้วย
มันสวยไม่ได้ด้วยกันนะ
เดี๋ยวถ่ายรูปไว้ติดตามเดี๋ยวเราทำเองไม่สวย
ฉันถ่ายแล้ว
แค่ถ่ายแนวตั้ง
เขาถ่ายบล็อก หรือว่าเราแต่เขาว่าอันนี้โคตรสวยเลย สำหรับเขามันครีเอทีฟอะ
แต่มันไม่มีที่ติด
เอาแล้วเราจะแขวนกับอะไรอะ
อะไรติดก็ได้
เย้เรามีคริสต์มาสแล้ว
เขาเดินมาดู มีอะไรวะ แต่มันก็จะร้อนหน่อย
เรานั่งรอกินทงคัตสึวาโกอะ ไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้
โคตรดีเลยวะ
เขาชอบข้าวร้านนี้มาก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 
ก็ดีนะ อุ๊ย ร้อน แต่ข้าวร้านเนี้ยมันดีจริง
ว่าเราจะกินแบบเวอร์วังขนาดไหน สันนอก
ๆแล้วถ้าสุดท้ายเขาได้มานั่งโต๊ะข้างเรา
งำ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 
กุ้งนี้กับเทมปุระอร่อยๆกว่า
วันนี้เราใส่เสื้อสีแดงนะคะ เพื่อให้เข้ากับความคริสต์มาส เพราะว่าวันนี้จะแต่งห้อง คริสต์มาส คนนี้เป็นของ ที่แบบซื้อเกี่ยวกับคริสต์มาสมาที่อีเกีย ปีนี้ไม่ได้ซื้อเยอะนะคะ เพราะว่า มันเปลืองเงินนิดหน่อย เราก็ซื้อเฉพาะอันที่อยากได้ อันนี้ถุงซื้อแบ่งกับพี่มาคนละถุง เพราะว่าเผื่อได้ใช้แบบจับฉลากวันปีใหม่จะได้มีถุงที่น่ารัก แล้วก็ได้นาฬิกามาค่ะ ได้ขนมน่ารักมากอ่ะ อันนี้คือแบบ คือเห็นเราอยากได้เลย เราก็ซื้อไม้แขวนเสื้อมาเพิ่มอีกแล้ว ซื้อเท่าไหร่ก็ไม่พอ นี่เราก็จะมีพวกลูกบอลตกแต่งเราหารครึ่งคนละครึ่งกับพี่นะคะ เพื่อการประหยัดเงิน เพราะว่าซื้อหนึ่งกล่องอ่ะ มันสามร้อยห้าสิบบาท แล้วก็เราคิดว่าเรา ไม่ได้ใช้ นี่เราก็ได้อันนี้มาทุกคน วันนี้แหละเราจะทำไอ้ตัวนี้กัน มันจะเป็น นี่ มันจะเป็นผ้าเอาไว้แขวนเป็นรูปต้นคริสต์มาส แล้วก็เราจะห้อยพวกลูกบอลต่างๆนี้ อยากอัปเดตทุกคนว่าเรามีเตียงแล้วค่ะ วันนี้ก็เตียงมาส่งพอดีจากซื้อจากอีเกียนะ มันเปลี่ยนมูดไปมากเลย ตอนนี้เรานอนเตียงแล้วนะคะทุกคน คือเรายกตัวเองขึ้นมาจากพื้นแล้ว <laughs> หลังจากที่จริงๆ คือไม่ได้ชอบนอนพื้นหรอก แต่ว่ามันยังไม่มีจังหวะและโอกาสที่แบบจะซื้อเตียงไหนดี ตอนตอนนี้คือได้แล้ว แล้วก็ถูกใจแล้วก็เป็นได้เป็นโครงเตียงไม้ จากอีเกียนะคะ แล้วก็พอดีฟูกที่มีมันไม่พอดีกับเตียงอีเกียก็เลยซื้อฟูกที่นอนอันใหม่ บวกกับ topper ด้วย เราไม่ค่อยชอบเตียงที่นุ่มจนเกินไป เราชอบแบบแข็งประมาณนึง แล้วก็คือแข็งแต่นอนสบายอะ่ะ ก็เลยไปลอง test นอนดู แล้วก็ถูกใจอันนี้มา แล้วก็เออจัดแจงซื้อฟูกกับ topper ด้วย <laughs> แล้วก็ได้เป็นตู้ลิ้นชักมาใหม่นะคะ ก็จะประมาณนี้เลย มุมใหม่ <laughs> ไปแต่งคริสต์มาสกันดีกว่า เฮ้ย น่ารักมาก เนี่ยเราถ่ายมาจากที่อีเกีย เราคิดเองไม่ได้ไง เราก็จะห้อยตามเขาเลยนะคะ แพทเทิร์นตามนี้ <laughs> เนี่ย เราแขวนด้วยนิตโต้แหละทุกคน เราไม่กล้าเจาะผนังอะ แบบทำตอนกลางคืนด้วย แต่มันอยู่นะ มันเบามากเลย น่ารักมากเนี่ย แล้วก็เราจะแปะพวกอันเนี้ยห้อยๆไป
You don't say maybe you want me, baby. I want you. You this party can't start without you. Oh baby,
น่ารักโคตร ต้นเดิม ซื้อแบบหกสิบบาทนี่คุ้มมากอะ เราว่าเราจะวางที่ชั้นที่เราเพิ่งซื้อมาใหม่ <laughs> ต้นเดิม สามปี ก็ยังเป็นน้องคนนี้อยู่ festive มากอะ
จะเป็นอะไรไหมถ้าจะเชิญคุณไปที่บ้านของฉันที่ลอนดอนนะคะ
เออ
ฮะ
อันนี้เขาพูดว่าอะไรเหรอฮะ
คะ
โอเค
แน่นอนครับ ขอบคุณครับ มาดามครับ
หาอยู่ด้วย
ครับ คุณพ่อของผมจะไปที่ต่างประเทศก็น้ำตกไลเคนบาร์กที่ที่โฮมกับ Professor มอริกาตี้ตกลง
กฎหมายนะ
บ้าชะมัดเลย อุตส่าห์จะได้เดินทางไปแสวงหาโฮมแท้ๆ นี่เราต้องอยู่ยงอย่างนั้นเลยเนี่ยทำอะไรสักอย่างสิครับ จะทำพาสปอร์ตปลอมหรืออะไรก็ได้
แต่ไม่ได้เลือกสีอ่ะ
แดงแบบ
มันแดงกว่านี้ป่ะ ไม่หมายถึงว่าบอกเขาว่าสีแดงแต่ไม่ได้บอก
ปลดมาเลยค่ะคุณพี่ อ๋อแต่พาเอาคัตเตอร์มาอยู่นะ เดี๋ยว
จริงไหมเนี่ย
เอามาใช่
เป็นผู้หญิงพาเป็นผู้หญิงที่นี่
เย้ ใช่
อุ๊ย
จะติดสติกเกอร์กันเองแหละ จะรอดไหมเนี่ย
กับหน้า ไม่จับอยู่เดี๋ยวกูยืมเก้าอี้ก็ได้ยืนฝั่งนี้ ตรงตรง
ตรงหนักเลยเนี่ย
ตรงแล้ว
กี่โมงแล้วอะ เที่ยงคืน
นั่นดิ จริงๆนะนี่ถ้าคนไม่รู้จักกันเลย
กุ้งก็ได้มันไม่เยอะมาก ของของทอดมีไก่ทอดกับหมูทอดแต่หมูทอดให้พากินเป็นหลักเพราะว่าพาไม่กินยำ
เป็นคริสต์มาส
เราอะดูกันบ่อยมากตั้งแต่ตั้งแต่
เราดู
เรียน
มี
เจนชัยอะ
ไม่แล้วมีปีหนึ่งเขาดูกับมอสสองคนเพราะเพื่อนไปต่างประเทศหมดเลย
จริงเหรอวะ จริงเหรอวะ
ที่คอนโดเก่าเขาอะ
ใช่
เราดูกันสองคนมอส
งง
ก็กินย
อุ้ยเขาถอด
คริสต์มาสนะมึงเนี่ยเขียวแดงอะ
ำเขียวแดง
แดงเขียว
ผักชีฝรั่งกับพริก
feeling festive
ได้มาก
นี่ก็
หรือว่าขึ้นมาจากข้างหลังล่ะ
수상자 엔시티 축하드립니다.
นับที่กงเงินนับที่โอ้โหเยอะขนาดนี้
เฮ้ยยี่สิบสามเลยเหรอมานว่าจอนนี่เพราะปกติก็จะเป็นจอนนี่ปะ
มิวกูว่ามามาพูดบ่อย
ไม่มันว่าไม่มีใครพูด
มันต้องมี
มันต้องมีทุกภาษา
แต่บอลยังไม่พูด
ไม่แต่อันนี้ fan choice นะมึงวัววาย
มันต้องมีทุกภาษา
ต่อไปก็คือภาษาญี่ปุ่น
เออ
ไม่มีโชทาโร่ก็ยูตะ
แต่กูว่ายูตะ
ว่ายูตะเขาให้
ส่วนทาโร่ยังไม่คล่อง
มันก็ว่ายูตะ
มึงภาษาญี่ปุ่นมึงจะไม่คล่องเหรอไม่แปลกแต่เจมันต้องอยู่กลางเปล่า
อ๋อเออว่ะเขารอถ่ายแจมินอยู่สองนาทีละ
เจอสายสุดเจอสายสุดล็อกแล้ว
แจมินอยู่ไหนแจมิน
เจโน่เจโน่ของ
เจโน่เจอแล้ว
เจโน่เหรอ
เอ็น ซี ที
이천이십 마마 Favorite Male Group 수상자는 엔시티.
มันน่ารักดีนะลูก
คนหล่อคือผมขาวแบบ
อะ
แต่มินพูด
อุ้ยเจมินหล่อมากเอาเอายื่น
말했지만 정말 우리 시즌에 있어서 너무너무 감사하고요.
พามันไม่เหมือนเด็กวัยรุ่นแล้วอ่ะ มันคือโต
เขาเขาใช่เขาโตเขาหล่อมาก
เป็นหนุ่มแล้วอ่ะ
เขาโตแล้วมึง
กูพูดเหมือนคุณแม่เลยปะอย่างเงี้ย
มัมมี่
อุ้ยพี่เต๋อพี่เต๋อ
Thank you so much for this award. We want to celebrate it with you.
เดี๋ยวมาสจิหาทามิเน่จัง
The Story of เอ็น ซี ที
เอา chandelier มาตั้งทำไม
เอาก็ ซี จี ทำอะไรก็ได้
From home
พี่คุณ
โอ้ย
อุ้ยมีคนอื่นด้วย
เออดีจองไม่ดีเจน
อีมอนถ่ายรูปให้หน่อย อีมอนอยู่ไกลๆไม่อยู่ไกลๆอีมอนอยู่ไกลๆมึงใจร้อนโอ้โห
ถ่ายรูปเหรอ
ไม่เห็นเลยมืดมาก
เฮ้ยทำไมผม
Awakening from deep
เอาทำไมสีนี้อ่ะเออ
ว้าว
Make your wish Make your wish
นี่แหละไม่ไม่กูอ่านภาษาอังกฤษแล้วกูแปลอยู่ใครพูดว่าอ้าวของกู
มึงช้า
มาแจมินแจมินแปลเหรอ
ว้าย
ชอบ reaction
อันนี้คือเตรียมงานปีหนึ่งป่ะมึงโอ้โห
ทำไมอลังการจังวะ
โอ้โห
โอ้โห
นิดนึงนิด
โอ้โห โอ้ไม่เป็น
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ยมา ทูแจทูแจ ว้าว เขาว่างานนี้ทำมาเพื่อ เอ ซี ที
No matter what they do, we go to resonate, resonate. กูร้อนเพิ่มแอร์หน่อย
ไอ้ครูเบาแอร์ดีกว่า
วินวินว้ายหรอ
เป็นเพลงปลุกใจ
กันว่ากันว่า it's fine ยกิยกิดูรู
เป๊ะ
เจอกันกันทำไม
กูชอบที่ก็ยังนับเป็นหนึ่งเพลงอะมึง วงอื่นก็รอ มาปีว่า อ๋อ วันนี้ เอ็น ซี ที มาแค่สองเพลงค่ะ แต่เพลงหนึ่งก็ได้แล้ว เขาฉลาดอยู่นะ
ใช่
มากินข้าวกับซิส ชิราชิ โรเรามาแล้ว
แซลมอนและอะโวคาโด
ก็ที่หลังก็
จริงเหรอวะ
แทยงหล่อมากฉันชอบแทยงมากเลยรู้ปะ
เจโน่แบบน่ารักแล้วคือคืนนี้มึงจัดให้เนี่ย
เทรเชอร์
เทเชอร์มาแต่ว่าแบบนี้ไม่มา
แล้วมึงไม่มาอยู่
You're an orphan Beth. I'm fine being alone. I feel safe in an entire world of just sixty-four square. Creativity and psychosis often go hand in hand. Genius and madness. There's no player in the world as gifted as you are.
He is a world champion.
เป็นเช้าวันหยุดที่ ตื่นขึ้นมาทำงานอีกแล้วค่ะ เปิดทีวีดูนะ แต่ว่า ตาเนี่ย ทำงาน ช่วงนี้งานเดือดมาก เพราะว่าร้าน กำลังก่อสร้างอยู่นะคะ ก็จะ มีโปรเจกต์ใหม่ที่นอกเหนือจากแฟต เอ่อที่อารีด้วย ก็เลยแบบ ช่วงนี้ก็เดือดเดือดเดือดตลอด ก็สู้ตาย เดี๋ยวจะมาเปิดเผยทีหลังว่ากำลังทำอะไรอยู่ นี่แล้วเราก็คือเจ้าของร้านมิลเชคที่กำลังนั่งกินมิลเชค
ร้านอื่น
ร้านอื่น ร้านนี้ก็อร่อยนะ
Lift your burden down with trouble, lift your nerves of wear and tear. Pack your load down the road and come to Holiday Inn.
If the traffic noise affects you like a squeaky violin, kick your cares down the stairs, come to Holiday Inn.
นี่ขอขายของหน่อยค่ะทุกคน นี่คือหมวก Fat and Angry ข้างหลังก็จะมีเป็นปักโลโก้นะคะ แล้วก็ข้างหน้าเนี่ย เป็นหน้า มิสเตอร์ Hangry วางขายที่ที่หน้าร้านที่บางรักนะคะ แล้วก็มีขายที่แฟรงค์สยามซอยสองที่สยามสแควร์นะคะ ก็ไปดูกันได้นะ ไปลองจับลองดูกันได้ เดี๋ยวนี้จะใส่ไปข้างนอกด้วย เดี๋ยวจะออกไปนั่งร้านกาแฟที่เพื่อนพาทำงานอยู่ ไปเยี่ยมเพื่อน
Lady Sip คืออะไร Lady Sip เป็น signature เมนูเอสเปรสโซ่ช็อตแล้วก็เลมอนช็อต
อืม
มันแปลกๆไหม
แปลกๆแต่ก็อร่อยดีนะ
แต่แบบถ้าอยากกินอะไรแบบซ่าๆหวานๆแบบไม่นมอ่ะมันแบบสบายเพื่อนวิกกี้ที่บอกเปิดร้านแฟนอะแฟนอะไรเล่าไปทั่วเล่าทุกวัน
ตรงไหนสวยเอาแบบธรรมดาแต่ว่าตอนนี้อุ้ยเขาเพิ่งเห็นว่าเขาทำไฟล์เลื่อนแล้วเขาส่งมาให้แกว่ามันจะติดตั้งยังไง นี่ดูเขาทำให้ละเอียดมากแกดู เวลาไปติดนี่ไม่ห้ามติดผิดเด็ดขาด คือบางคนเขาก็สั่งปากเปล่าเอานะ
I tell 'em back up, like I don't need no backup. Baby girl get lonely, call me up, she wanna back rub. She say she don't want that much. Some days I'm feeling useless. Then I get reminded they not doing what we doing. We been making hits since day one. Now they starting to say something. All used to playing all my old songs, that's real love. We'd get me lifted, but I don't need no T V. Y'all just getting lazy while I hit the stage with C Ds. They love it. Guess it's about time we make it public. Do just what you wanna, but don't skip the introduction. That's the best shit. Say all of you should bless up. I can save the next hit, but now, bro, we next up. You witness the best of everything that happened. And every time I rap, she finds an ounce of satisfaction. And I'ma roll it up and you gon' pass that shit. And if you like, then go ahead and you can pass it.
나를 속인 건지 자신을 속인 건지.
안 왔는데요? 드림즈 선수 지명하겠습니다.
이쪽이 좀 더 따뜻한데.
วันนี้ซื้อเทียนหอมมาเป็นครั้งแรก คือไม่เคยใช้เทียนหอมจุดในห้องเลยแบบไม่เคยเลย แล้วก็ช่วงนี้ไปดูคลิปของพี่คนหนึ่งมาเขารีวิวเทียนหอมของ Bath and Body Works ก็เลยแบบเออสนใจอยู่นะคะ นี่เราซื้อเป็นกลิ่น สตรอเบอรี่ pound cake มันหอมมากทุกคนไปลองดมกลิ่นนี้ที่ร้านใช่ไหมคะ คือแบบหอมมากแบบต้องซื้อ เออดังมากไอ้รุ่นที่มันเป็น Three Wick ที่แบบมีสามไส้เทียนอย่างเงี้ย คือจุดแล้วเขาบอกว่ามันจะทั่วห้องมากๆ ช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับสิ่งนี้เท่าไหร่นะคะ เพิ่งเริ่มต้นเข้าวงการนี้มา ก็เดี๋ยวคืนนี้จะลองจุดดู เนื้อเทียนเป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็เหมือนมันจะมีหลายแพคเกจจิ้งนะ เคยเห็นเป็นอีกแบบที่แบบเป็นลายๆดอกๆ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ดูคลิปของพี่โมเมใช่ไหมคะ เขาบอกว่ามันควรจะตัดวิกให้แบบให้ให้ให้เกือบติดเนื้อเทียนอะเพื่อที่แบบเวลาจุดมันจะได้ฟุ้งกลิ่น แล้วก็หน้าเทียนมันจะละลายเสมอกัน แล้วก็กลิ่นจะหอมมากขึ้น แล้วก็เหมือนเทียนจะยืดอายุการใช้งานให้มันนานขึ้นนะคะ ไม่แน่ใจนะทุกคน เราแบบมือใหม่มากสำหรับเรื่องเทียนหอม เดี๋ยวจะลองดูนะคะ อันนี้วันก่อนๆยังไม่ได้แกะถุงเลย ได้มาสองสามวันแล้ว คู่ละร้อยมั้ง เหลือคู่ละร้อยน่ารักมาก คือเราเป็นคนที่ซื้อถุงเท้าบ่อยมากค่ะ แล้วก็มีเยอะมากๆแบบมากๆ ซื้อตลอดเวลา ไม่เคยใช้เหมือนกัน ปกติถ้าใช้ใช้อันแบบ ตามแบบ ห้าคู่ร้อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือมันชอบขาดตรง นิ้วโป้งแบบเร็วมาก ก็เลยหันมาใช้แบบอันแพงขึ้นนิดนึงแบบผ้าหนาขึ้นนิดนึงก็ใช้ Uniqlo อยู่ แต่ไม่เคยใช้มูจิเลยแล้วเพิ่งซื้อมูจิมา เดี๋ยวลองใช้ดู อ๋อแล้วก็ได้อีกอันนึงมา แล้วก็ได้อันนี้มาค่ะ เป็นหมอนอิง จากร้าน Bird Studio นะคะ เป็นร้านใน ไอ จี เป็นหมอนอิงน่ารักมาก เดี๋ยวแกะแล้วจะวางให้ดูนะคะว่าน่ารักขนาดไหน ไปอาบน้ำดีกว่าแล้วจะมานอนจุดเทียนหอมเพื่อความสุนทรียภาพนะคะ